สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรัง ปุญญเขตังโลกัสสาติ
ปล่อยเลยปล่อยหางเลยตั้งอ้าว
มาแล้วน้องนุ๊กซันต้าแล้ว มาลอดสายก่อนลอดสายก่อน
เลย
ลอดสายไปก่อนลอดสาย
อ้าวโอเค พนมมือขึ้นแล้วสาธุพร้อมกัน สาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ
ยังทายเจ้าไหนเนาะจีเจียมเนี่ยมันเปื้อน
เรียบร้อยแล้ว ที่เก้า มีนาคมพุทธศักราชสองพัน อย่างไรก็ดีขอให้ทานข้าวทานปลาเป็นเจ้า นะไอ้โยมทุกท่านทุกค นะครับ ด้วยความเคารพยิ่ง เอ่ออย่างไรก็ตามขอให้เราได้มีโอกาสได้ฟังเทศน์ร่วมกันก่อนแต่ขอให้ไม่มีอะไรนะครับจะยุติ องค์ที่น่ารักองค์น่ารัก เรียนเชิญคุณครูอำนวยชอบทำดี ได้เป็นตัวแทนพี่น้องจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยด้านหน้าขอเรียนเชิญครับ โดยพร้อมเพรียงกันครับ
สุภมัสดุ องค์พระพุทธศาสนายุคการนับจำเดิม เริ่มแต่วันปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระพิชิตมารอรหันตสัมมา สัมพุทธเจ้าของเรานั้นบัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระพรรษาปัจจุบันสมัย อิมิตังสาธุโรปานัง กตัญญูกตเวทิตาอิมัสสะธัมมปริยายัสสะสกจังธัมโม โสตโพติอี ติ อิ อิอี พอ ถึงเวลา วันนี้ได้มาพบมิตร ญาติโยมที่นั่ง ป สดับรับฟังสักนี้
เรานา ต่างกันล้น กำเนิด บางสุดแสนประเสริฐเกิดมาแสนสบาย ใจ นิดในสกิดใจหน่อยน้ำไม่ได้เท บ่อยๆฟังหน่อยโยมจานจริงยกส่วนบุญนั้นแทนคุณ มันนานจะยอมส่วนบุญนั้นก็แทนคุณบิดาโลกโลกฉันชา โปรดจงคอยฟัง
เป็นกุศลเป็นสถานที่ ฟังเทศน์ฟังธรรมไปตามกาลตามโอกาสไปตามยุคตามสมัยตามอุทิศเจตนาของคณะญาติโยมท่านผู้เป็นเจ้าภาพภาพที่ทราบชื่อเสียงเรียงนามเธอเห็นจะได้แก่คุณโยมโฉมโยงสุดชัยชีพคุณโยมสมชัยคุณโยมเยือนพงสุปราณีคุณโยมบำเพ็ญคุณโยมสมรแหล่งพงษาคุณโยมกองคุณโยมยิ้มมันคำคุณโยมประเวศ คุณโยมพัชรินแหล่งพงษา คุณโยมสมศักดิ์คุณโยมอำนวยชอบทำดีพร้อมกับลูกหลานทุกคนทุกท่านที่ได้มาก่อกองบุญบุญกุศลทานบุญชนิดนี้ ว่าเป็นบุญฉลองอัฐิธาตุแล้วก็บรรจุอัฐิธาตุให้แก่บรรพชนคนที่ได้ลาหล่นจากเมืองคนไปสู่เมืองผี ลาลับจะจากโลกนี้ไปสู่อยู่อย่างสัมปรายิกภพในโลกหน้าเห็นจะได้แก่คุณโยมพ่อคอยคุณโยมแม่ลาแหล่งพงษาคุณโยมรังสีสุชัยยชิตคุณโยมวราภรณ์ แหล่งพงษาคุณโยมวิชัยคุณโยมอนงนาถยอดกล้านะเพราะว่าบุญเนี่ยมันมีฤทธิ์บุญมันมีอิทธิฤทธิ์เขาสามารถที่จะรับรู้ได้ว่าบรรพชนคนตายเนี่ยไปอยู่ตรงไหนและบรรพชนคนตายเนี่ยมีความพร้อมที่จะได้รับบุญจากเราหรือเปล่าโยมเรียกพระเดชพระคุณท่านว่าท่านพระอาจารย์มหาพัฒน์ภัทรเมธีปัจจุบันนี้เจ้าพระคุณนั้นก็พำนักพักจำพรรษาอยู่ที่วัดบึงพระอารามหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
บัดนั้น
อัตถโขปรวาทัจจริโยอัตโนสันติเกเอวัสันโตในคราวระมาครั้งหนึ่งนั้นเมื่อพระปรวาทิยาจารย์ นั่งสถิตสำราญสายตาเหลือบลอดทอดไปเห็นพระอาคันตุกะรูปหนึ่งก็จำได้ดี ว่าคงจะเป็นพระสักวาทีจารย์อย่างแน่นอนพระคุณเจ้าเดินจรมุ่งหน้าไปเนตรมายังขอบเขตอาวาสกระดูชั้นเชิงลีลา ยังมี ธุระที่คิดให้การต้อนรับด้วยน้ำชาน้ำฉันน้ำใช้หมากปูบุริยาเป็นที่เสร็จสับสมบูรณ์เรียบร้อยก็จึงได้เอื้อนเอ่ยเผยวาทะวาจาเป็นมัทุรสวาจาอันอ่อนหวานวัดตุ้มทลังโกอาวุโส สักวาทาจริโยข้าแต่พระเดชพระคุณเจ้าพระสักวาที่ยาจารย์ผู้มีอายุการที่เจ้าพระคุณได้บรรลุมุ่งนำไปนี้ มายังขอบเขตหนักของอาวาสเก้ากับผมนั้นไม่ทราบว่าเจ้าพระคุณได้ตั้งจิตหมายใจ ตั้งมโนมัยปณิธีมีธุระเกี่ยวเนื่องเรื่องด้วยอะไรก็กล่าวกับผมอย่างนั้นหรือพระคุณเจ้าครับ
ครับครับ
ครับโอกาสเวลาวันนี้เธอก็เป็นของโยมท่านผู้เป็นเจ้าภาพ
ครับ
เป็นของโยมแม่โฉมโยง
เออ
โยมสมชายโยมเยื่องโยมบำเพ็ญโยมสมรโยมกองโยมยิ้มโยมประเวศพัชรินสมศักดิ์และก็คุณโยมอำนวย
ครับครับครับ
งามไรงามสลอย อ่อนชอ แม่คุณ ตั้งอ่อนสาวอ่อนเมืองประทุม ลำลาย ลีลา กลมสวยเหมือนน้องสาวประทุมธานี ลำอ่อน
ทำไมลูกหญิงลูกชายของโยมก็คอยก็โยมไม่รับนี่นะ
เออ
ถ้าว่ารักกันจริงนี่ทำไมต้องเอากระดูกพ่อกระดูกแม่ไปไว้กับวัด ทำไมไม่เอาบรรจุไว้กับบ้าน ไปบรรจุไว้ทำไมในวัดว่ามันอยู่ไกลพี่ไกลน้อง
ถามว่า คนเรารักกันมันก็อยากอยู่ด้วยกัน
นั่นเลว
พ่อรักแม่ก็อยากอยู่รักกัน
อยากอยู่
วันนี้เองก็ไม่รัก
ครับ
โยมบอกคอยก็โยมไม่รักก็ยังเอาไว้อยู่ด้วยกัน
แม่แม่
เพราะความเกรักกัน
ครับ
แต่ทีนี้ถามว่าลูกหลานนี่เขารักโยมบอกคอยโยมแม่รักไหม
นั่นเลวรักไหม
โยมก็บอกว่าก็รักมาแล้ว
ครับ
ถ้าไม่รักเขาจะกล้าเสียหมื่นเสียแสนมานี่นี่
แม่
ถ้าเขาไม่รักพ่อเขาถ้าเขาไม่รักแม่เขาเนี่ยเขาคงไม่หาซื้อมาเป็นขนาดนี้
อื
เจ้าพระคุณก็เลยถามต่อเอาก็ในเมื่อรักกัน
ม ครับ
อยากอยู่ด้วยกันจริง
แม่
ก็ทำไมจะต้องเอาโยมพ่อคอยก็โยมแม่รักมาไว้วัด
ใช่
ทำไมไม่อัดไว้บ้านกับของมัน
ก็นั่นเลว
ทำไมไม่อัดไว้เสาบ้านกับของมันน่ะจริงๆแล้วประเดชพระคุณจะเอาไว้บ้านได้ไหมได้
ตำรวจจับไหม
ไม่จับดอกคุณการเอาไว้บ้านมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเรารักพ่อรักแม่เด้
ครับครับครับ
เอาสถูปเจดีย์ตั้งไว้หน้าบ้านก็ไม่ได้บ่งบอกว่ารักพ่อรักแม่เด้
ครับ
คนอื่นอาจจะมองเห็นว่าเรารักท่านก็จริง
อืม
แต่ว่าเทียนตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ละลายเดียวละลายอีกยังไม่มีใครไปปักใหม่ก็มี
ดอกไม้เรา
นั่นก็เหี่ยวเลี้ยวเหี่ยวยิกไม่มีใครไปเสียบใหม่ก็มี
ครับครับครับ
แต่ถ้าเกิดโยมเอามาไว้วัดนี่บ่งบอกว่าโยมเจ้าภาพวันนี้แหละเขารักพ่อเขารักแม่เขาจริง
อ้าวทำไมอาจารย์ว่างี้
เขาห่วงพ่อห่วงแม่เขาจริง
ครับ
พระเดชพระคุณอาจารย์เหตุที่โยมเอากระดูกของพ่อของแม่มาไว้วัดเนี่ยมันมีอยู่สามเหตุใหญ่
โอ้มีอยู่สามเหตุ
ๆหลัก
พอจะบอกได้ไหมสามเหตุมีอะไรนะ
ประการที่หนึ่งหนึ่งวัดนั้นเป็นสถานที่ถาวร
สองเรา
วัดเป็นสถานที่จุดศูนย์รวมใจกลางของครอบครัว
สามเรา โอ้สามเรา
สามวัดเป็นสถานที่รวมบุญ
ครับ
สามอย่างสามประการที่โยมเอากระดูกของคนตายมาไว้วัด
ครับ
ประการที่หนึ่ง
คืออะไร
วัดเป็นสถานที่ถาวร
ถาวรยังไงเรา
คือวัดกับบ้านนี่มันต่างกันตรงที่ว่าบ้านนี่เราสามารถขายเปลี่ยนมือได้
ได้
คนเฒ่าเราก่อนจะเกิดไม่มีใครอยู่ลูกหลานเขาไปทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนต่างไกลก็มีโอกาสได้กลับบ้าน
ครับ
บ้านไม่มีคนอยู่สามารถขายได้
ได้
ถ้าเกิดว่ากระดูกพ่อกระดูกแม่เราเอาไปอัดเอาไปฝากเอาไปฝังเอาไว้ในบ้าน
ครับครับครับ
ถามว่าคนอื่นนี่ประเดชพระคุณอาจารย์
เป็นไง
เข้ามาซื้อบ้านเรานี่นะเขาจะเก็บกระดูกพ่อกระดูกแม่เราไว้ไหมนะครับ
ครับ เขาก็ไม่เก็บเหลวครับ
อีกในอย่างหนึ่ง
เป็นยังไง
ที่โยมเอามาไว้
เพราะอะไร
ไว้วัดเพราะว่า โยมกลัวผี
เอาอยู่บ้านก็กลัวผีคือกันนี่
เอาตัวเออ
โอ้แม่นเลยคนกับผีนี่ไม่ค่อยถูกกันหรอกอย่างที่สองเรา
วัดนั้นเป็นจุดศูนย์รวมใจกลางของญาติพี่น้อง
เป็นยังไงศูนย์รวมกลางญาติพี่น้อง
บางทีบางครั้งพ่อแม่ล้มหายตายไปแล้วลูกทะเลาะกันเด้
เอามีคือกันนี่
ว่าหลายครอบครัวเด้ครับ
ครับ
ไม่ต้องใช้ดอกพ่อก็แม่ผมนี่พอตั้งแต่ใหญ่พอใหญ่ตายเนี่ยก็ยังทะเลาะกันดอกนะ
เอาทะเลาะเรื่องอะไรแย่งที่ไร่ที่นานี่
ไอ้แนวเธอไม่ใหญ่ผม
ครับ
ก็เล่าก็เล่าไม่ได้ว่าขายญาติพี่น้องกันดอก
เอาไม่เป็นไรเราเปลี่ยนกันบ้าง
พระเดชพระคุณอาจารย์เอ๋ย
ครับ
ไอ้แนวไม่ใหญ่ผมป่วย
อืม
มีนาอยู่แปดไร่
ครับ
ที่นี่ไอ้นาแปดไร่เถิด
ทำไมเรา
แกก็ตั้งใจเอาไว้ว่าจะยกให้แม่ผมนี่แหละ
เออ
แต่วันหน้าสาวผมนี่แกฉลาด
ฉลาดยังไง
แกไปตอนที่แม่ใหญ่ผมกำลังป่วย
ครับครับครับ
แกก็ไปบอกว่า
ว่า
หมอเขาให้เส้น
เออ
เส้นออกโรงพยาบาล
นั่น
คนเฒ่าเวลาเข้าโรงพยาบาลนี่จะลงไปกลับบ้านเลยครับ
อ้าวเป็นเพราะอะไรเรา
แล้วคนเฒ่าที่นี่เส้นไม่เป็นทำยังไงเหรอ
ครับ
ก็เอานิ้วนี่ตะเปะ
อืม
น่าได้มาก็ตะเปะ
ครับ
ไอ้เนี้ยคนเฒ่าอ่านหนังสือไม่ออกก็เอานิ้วไปตะเปะใกล้ใบโฉนดกลายเป็นมายกให้เขาไปเฉยๆนี่เลยครับเอาพอแต่ว่าทะเลาะกันท่านั้นเลยโยมเอ๋ยก็พอพ่อแม่ลมหายไปกับเตะข้างหน้าโมในทีนี้แต่ว่าด้วย ความที่เอากระดูกพ่อกระดูกแม่ไปไหว้วัดมันเป็นจุดศูนย์รวมใจกลางประสานคนเป็นพี่ประสานคนเป็นน้องอีกครั้งหนึ่ง
ที่นี่ประการที่สามประการสุดท้าย
วัดเป็นสถานที่รวมบุญ
รวมบุญนี่ยังไง
ผมถามหลวงพ่อ
ครับ
วัดนี้พระจำพรรษาจะองค์หลวงพ่อ
จะองค์เรา
หลวงพ่อบอกว่ามีอยู่สิบองค์
ว้า
โอ้ยหมด
อะไรจองเป็นฉบับเอกทัพปกปัก รักษาญาติโยมทุกคนทุกท่านให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านนั้นจงเจริญมั่งเจริญมีเจริญสีเจริญโชคเจริญชัยเจริญกายเจริญใจเจริญเงินเจริญทองเจริญพี่เจริญน้องเจริญลูกเจริญหลานเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจให้โยมมีจิตสติมั่นในธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพานทุกคนทุกท่านเถิดสมสมัยเวลาก็ยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทา มิ